เออสัวกับปุ่นพี่น้องจานลอยสัวเองนะครับนี่เด้อมาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกัน
ไข่ก้อนบอก
ทอดไข่เป็ด
สังเกตเลขอำมาอยู่สามปีคือว่าสองหมื่นสามหมื่นบวงสรวง
ทอดไข่เป็ดแล้วก็ซั่วข้าวปุ้น นี่เมนูเด็ดวันนี้ที่สำนักงาน หนูพานวิเศษศิลป์นะครับ
ปีแรกก็จนได้
เมื่อนี้เตรียมซ้อมกันอีกคือเก่าคือเดิมครับทีมงานเฮากินข้าวกินน้ำน้ำกันอยู่นี่สวัสดีสวีดัสสุขุสุคน นะครับ วันที่สามสิบคือวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการไลฟ์สด พรุ่งนี้นะครับวันที่สามสิบวันเสาร์จะมีการไลฟ์สดชมฟรี ฟรี ทุกอย่างมืออื่นนะครับบ่มีกลุ่มปิดบ่มีกลุ่มเปิดฟรีไปเลย ไลฟ์สดเปิดตัวแนะนำศิลปิน นะครับเป็นรูปแบบ คอนเสิร์ตนะครับพร้อมกับล่ำพร้อมฉากหนึ่งมืออื่นนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว อย่าลืมครับพี่น้องผู้ใดอยากเบิงผู้ใดอยากชม เข้าไปที่ เพจหมอลำหนูพานวิเศษศิลป์นะครับผมนะเข้าไปเบิงน้ำกันมืออื่นเนาะ
แต่ว่ามันซื้อเพจตอนนี้เป็นเป็นอันนั้นอยู่
กระซังบ่เป็นหยังตัวนั้นเออบ่ต้องเว้าถึงจังไดก็มันพิมพ์เข้าไปว่าหนูพานมันกระเด้งขึ้นมาคือเก่า
เออ จ้า นะ
นะนะครับพี่น้องคือตอนนั้นตัวนั้นมันเฮาบ่ต้องไปเว้าถึงเพราะว่า จังไดก็สิได้เปลี่ยนอยู่
จ้า
<coughs> ก็พิมพ์พิมพ์ไปแค่ว่า แอดโอ้ยเนาะลากตัวรออยู่บัด
<laughs> เล็กกี้
พิมพ์เข้าไปว่าเพจหนูพัน
วิเศษศิลป์แมน
เนาะ อ่ามันสิเห็นเลยพี่น้องนะครับมันสิขึ้นมาหยังกะสร้างมันแต่ว่ามันสิเป็นหนูพันอยู่ดอก
จ้า จ้า
นะโลโก้ของเราหกสิบหกปี
อู้
อืมเอาตอนนี้กินข้าวก่อนมาพี่น้องมามาพ่อกินข้าวพ่อ ใส่ละพ่อยังตายอยู่บ่มาเด้อ
แล้วพ่อกินแล้ว
มาแม่มา
กินข้าวต้มแล้ว
ทีมงานแม่พญาเพิ่นกำลังตุ่มห่วมกันเออกินตำบักหุ่งเว้าพื้นคนนี่คือปกติ <coughs> แม่นบ่ อันนี้อันนี้แม่พญาเมืองใดก่อน
ซื้อเมืองอย่างคะ
เมืองหยังเงือ
เมืองหยังก่อน แน่เมืองเจ้าเมีย
แม่
แม่
เมืองเจ้าเมีย
ไปอยู่เมืองไหนวะ
แม่ของศรีสุดาบ่แม่นสิเจ้า
แม่เมืองหยังเงือแม่พ่อกาว่าเมืองหยังเงือบ่ได้ฟังจากเสีย
เอา บ่จื้อฮอดเมืองเจ้าของ
อ้าวบ่จื่อคนเมืองเจ้าของ
เฮ็ดจั่งใดสิเมียบ้านถูก
ยึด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 เลย
โอ้ตายแล้ว เมืองเจ้าของก็บ่ได้จะได้สิเมื่อบ้านเถือกว่าซั่น
อืมธนาคารยึดโหลด
อ่า พระเอกตั้มแล้วว่ะแม่นบ่ เมืองหยังเอาเว้ามาดู
ชื่อว่าได้อีหลี
โอ้ยนายแต่เนาะ
พอย่างไปก็ก็ขึ้นนั่ง
เจ้าซื้อหยังในเรื่องเจ้าซื้อหยัง
เออเจ้าซื้อหยังในเรื่องเอาในเรื่องเจ้าซื้อหยังเป็นแม่หยัง
แม่
แม่ของอัน
จะเป็นเสด็จแม่จิจิรภา
จีราภาแม่ของ
แม่ของเงิน
แม่ของหยัง
องค์หญิงศรีสุดากับองค์หญิงจำปาทอง
เอ อแม่ของศรีสุดาจำปาทองเออมีลูกสาวสองคน
ใครอยู่จื่อชื่อเจ้าของได้
จ้า
เออใครอยู่สันนะเออพระเอกตั้มเด้พระเอกตั้มเป็น
อยู่พี่น้อง
ชื่อได้ซ้ำนี่ละ
หยัง
พระเอกตั้มเป็น
แมวเงิน
เป็นกอไผ่เป็นคำไผ่ครับ
โอ้ย โอ้เป็นคำไผ่เออ
อันแมวอันแมวเงินสอนแทนหนุ่มมิน
โอเตโอ้เป็นคำไผ่เป็นก่อไผ่เอาคนบ้ายังเป็นก่อไผ่บ่เนี่ย
มันจะออกมารออย่างเดียว
โอ้โอ้มารออย่างเดียว
ผู้เห็นดิพระเอกโอดทางหากอไผ่อยู่
ที่ยากากซากยากากซากมาที่เออเอาพระเอก พระเอกตั้มนะครับฝากติดตามแล้วก็แม่พญาอิหยังก่อนล่ะซื้อซื้อแท้ได้บัดนี้บ่แม่นซื้ออันในเรื่องได้นี่
ชื่ ติ๊กเนตรลินหนูพานวิเศษศิลป์ค่ะ
อ๋อนะครับแม่พญาติ๊กเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ารับบทอยู่ในเรื่องก็ตามเบิ่งเอา
นางเอกน้อยสันตนอแม่พญาติ๊กจังใด
นางเอกน้อยติโอ้นางเอกน้อยเอาอวยไปทางพุ่นก็เด้อบัดนี้เด้อ
นี่ก็ น้อยร้อยโล
เอาทั้งพี่อันนี้แม่พญาหยังครับเนี่ย
ค่ะ
จ้า
เปิ้ลภารดีจ้า
อ๋อนางเอกเปิ้ลอืมนางเอกเปิ้ลพาราดีอาสุมือเป็นแม่พญาเบิดละ
จ้า
รุ่นเดียวกันเบิดอะไรกันอยู่เนี่ยเออ
ใกล้จะเป็น
นั่นแม่พญาอีกผู้นึงนางอามตามย้อน <laughs> อ่ารับบทเป็นหยังครับปีนี้ครับ
ปีนี้เป็นรัตดาจ้า
น้องรัตดานี่คือน้องของ
เป็นลูก
น้องของ
น้องของพงเพชร
น้องของพงเพชร
ไอของ
พงพัดพงเพชร
เป็นน้อง
จะควักที่ละควักบทเจ้าของจะมาควักผู้อื่นบทเจ้าของ
โกเมศ เป็นลูกของเศรษฐีโกเมศครับเป็นลูกเลี้ยงผม
โอ
อ่
โอ
ผ้มเป็นผัว
า
เอา
เอ่อพ่อเพิ่น
อันบ่ท่านฮอดอันนั้นเดี๋ยวใจเย็นนะบ่ท่านฮอดอืมเอาผู้นี้ก่อนอันนี้คือลูกของเศรษฐีโกเมศ
ค่ะ
เป็นเอื้อยโอ้หรือเป็นน้องเป็นน้องของ
เป็นน้องจ้ะ
พงเพชรพงพัด
พงเพชร
พงเพชรพงพัฒน์จ้ะ
พงเพชรเป็นน้องของพระเอกโอ๊ต
เออ
ค่ะ
อ๋อเอาฝากติดตามเอาทั้งพูดมาบัดนี้ได้ยินเสียงแว่วๆมาอันนั้นรับบทเป็นยังก่อนหัน
เป็นเอ่อผัว
เอาซื้อแท้ก่อนซื้อแท้ก่อน
เอออเล็กน้ำประเสริฐครับ
อาเล็กน้ำเปิดเสริฐมาจากจังหวัดสุรินทร์
บุรีรัมย์ครับผม
บุรีรัมย์
เล่นเป็นผัวเศรษฐีโกเมศครับ
เรียนเรียนเป็น
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเนี่ย
เศรษฐีโกเมนครับเล่นเป็นเกย์ครับ
ผัวเศรษฐี โอ้เป็นเกย์
อ้าย อ่ะตัว
โอ้ยนึกว่าเป็นดัมมี่ว่าแม่นเป็นเกย์ตัวนี้
อ่ะตัวจริงเป็นปะคะ
ตัวจริงบ่เป็นครับ
ว่าเป็นจ้าเออเอา
โอ้ติโอ้ เอออนุโลม
อันนี้คืออันนี้คืออันเมียของเศรษฐีโกเมศเพิ่นมาเกย์
บางคืนก็เป็นผัว
โอ้ยน้องห้าแดกดักอืมเอาโอเค
นำขึ้นนำลงตามสภาพ
อันนี้เป็นหยังสันอันนี้
เป็นกระเทยค่ะ
ว่า ว่าได้ถามว่าเป็นอีหยังจะระบทเป็นหยังนี่แม่
เป็นเป็นอีมี่ที่ซื้อซื้อทับทับจ้า
ตี เอาออกซะเป็นหยังเฟี้ยงแหงนี่แม่
โอ้ตัวมาแหวนหัวผัวโอ้ยหัวผมผมผมแท้แท้
เอาตี ผมอยู่ในมันคือเฟี้ยงแหงแต่เจ้าจะย่างไก่ควากงัวเด้อ
เป็นยังครับ
มันเลี่ยแลบรถได้นี่
ไปไปตลาดเขาจะมาถอดวิกแม่บอนบอแต่เนาะเอาหัวคอยผมคอยแต่เนาะ
เออเอาไว้นี่ลากันว่าวิกก็ดีย่ำเป็นไก่เสียไปท่าเอื้อกเล็กน้อยว่าซั่น
จ้า ไอ้ยังวิบาพลับ
ปนละวิกเดียว
โอ้ยเป็นวัดตอนนั้น
เอากินข้าวก่อนสั่น
จ้า
จังว่ากันขอบคุณทีมงานสุขุสุคนที่อยู่น้ำกันมื้อนี้มื้ออื่นนะครับให้กำลังแรงใจให้มาไล่ออนไลน์ได้เด้อครับเด้อพี่น้องอืม
เออนี่น่าสน
อันผู้เว้าอยู่ในกระไห้ได้เด้อนี่สิมีน้ำเพิ่นบ่มาไล่ออนไลน์เนี่ย
จังหวะ
อืมจักสองร้อยก็ยังดีเนาะ
ค่ะ
สองร้อยเหรียญ
บึ้ย ดีดีสองโอ้
เอาเบานัวหัวมวนพี่น้องอ่ะบ่มีก็บ่เป็นหยังขอแต่กำลังใจกับพ่อ
จ้า เออ
ปีนี้มาสังกัดอยู่หนูพันวิเศษศิลป์นะครับปีแรกนะครับนี่เด้อีแม่ข่อยมาแล้วแม่
เออ
รับบทเป็นหยังก็ปีเนี่ย แม่บัวค่ำครับพี่น้อง
เป็นกุมารจ้า
เป็นกุมารมันมีอยู่ที่กุมารผู้หญิงอ่ะ
อ้าวมีแล้วเนาะกุมารีเด้
กุมารี
เป็นลูกพ่อยี่เติ้งเด้
กุมารี โอ้จะเป็นลูกพ่อใหญ่เติง
อืม
เออพ่อใหญ่เติงเนี่ยเป็นไผ
อ้าวพ่อยี่เติ้งกับพ่อไป
เอาแม่บัวค่ำรับบทเป็น แม่อะไรนะในเรื่อง เป็นเมียไปก่อนเมียพ่อใหญ่โกยค่ำ
แม่ แม่สาลี
เออแม่สาลีเมียพ่อใหญ่โกยค่ำเออเอาว่ากันไปมากินข้าวตำบักหุ่ง
แม่นแล้ว เซินแซ่บ
ตำบักซั่วกับปุ้น
ย่าอาหารเด็กอะ
อีหยังน่ะอาหารเด็กโอ้ข้าวโอ๊ต นมเปรี้ยวเว้ย เอากินอะไรติพักกันกินอะไรติคือนั่งเบิ่งกันซื้อๆบาทนี่
ขาจะขาประท่านจ้ะ
เอากินตัว
จำเจ้าหัว
สิมาถ่ายควายย่างกินรวดแล้วเนาะ
เจ้าอาวาสบน
เอาจวดซะนะ ปลาเนี่ยก็ได้เสื่อมผักบุ้ง
จ้ะ
ปลาเสื่อมผักบุ้งใส่ปลากระป๋อง เอาโอ้ทาหยิบ ไปแต่เหรียญไพ่แข้งเก่งแต่ทาหยิบ <laughs> ทาหยิบมาเป็นแต่เหรียญไพ่แข้งเก่งแต่
อุ้ยถึงธาตุ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่จ้ะ
แซ่บเยอะเตะ
แซ่บทานทาน
อืม เอาเอาเบิ่งดูสามกระปุ่นข่อย
เบิ่งกันหนาทาน
เออ
อืมบ่ได้ซิมได้ต่ำโลดเอาแม่
ผมพูดจากฮอนี่จ้ะ
ทอดไข่ ยับเข้ามาจ้ายับเข้ามากินน้ำกันมาแม่มา
แก้วยังไง
อีแม่ เมื่อนี้เอาไข่เป็ดมาให้แผงหนึ่งพุ่นละเอาไว้พุ่นละเอาไว้เฮ็ดสู้ลูกสู้เต้ากินโลด แต่ว่าทอดมากินซ้ำนี่ละมื้อนี้ ไปจวดสั่น ป้าเฮ็ดหยังแม่ป้าเฮ็ดหยังเนาะ
ปลาบ่แห้ง
โอ้ยเนาะนางเอกหนุ่มนิ่มแม่แต่งใส่สินกันไปมันคือแม่ป้าแถบัดเลย มากินตำบักหุ่งน้ำเขา
เอาเลยจ้า
ไปตากมันหมองมันได้แดดพุ่น
มันแดดอยู่บัดนี้มันครึ้มมาอีกแล้วนี่
เจ้เออยามันจักหน่อยมันก็แดดอีกเพราะท่านแหงง่ายดอกใส่สินไปทาแม่ป้าเอ้ย
ไม่ได้ใส่สีละมือนี่ล้ำอ่ะ
นางเอกหนุ่มนิ่มพี่น้อง หิวข้าวแห้งกินได้ซ้ำนั่นละก้อย
เออ
ปั้นเดียวนั่นละ
เนาะ
อืมก็จันเขาก็อ้วนเท่านั้นตัว
ไม่ค่อยหิวปานใดเด้ออยู่
บ่ค่อยหิว
เราเรียกอ้วนชอบกินเดี๋ยวนี้ก็ได้เด้
มา
เครียดมันดิ
บ่อ้วนดอกซ้ำนิดนึง
ซาผ้าเขาได้มาอ้วนเด้อ
แต่หน่อยมีเพียงลอย
อ่า
โอ้นักดนตรีเขาเจ้าเตรียมแล้วตัวไหนเดี๋ยวยามไปเบิ่งจะข้าวก่อนนะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งจะข้าวก่อน อาจารย์นักดนตรีมันกำลังเป่า เป็ดปาดเป็ดปาดอยู่พุ่น ไปใส่พระเอก ไปไหนคะ
ก๋วยเตี๋ยว
โอ้ยไปกินก๋วยเตี๋ยวตำบักซั่วแซ่บๆไม่กินด้วยกันเนี่ยตำบักซั่วทอดไข่
อยากกินก๋วยเตี๋ยว
โอเคเอาเอาตามที่อยากแล้วกัน ไป อาจารย์ดนตรีพร้อมแล้วตัวทั้งนี่ กำลังเป็ดปานเป็ดปานแล้วพุ่น อืม อืม เตรียมการรันสคริปต์ซ้อมนะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะไลฟ์สดนะครับพี่น้องไลฟ์สดส้มฟรีส้มฟรีนะครับมื้ออื่น นะครับทางเพจหมอลำหนูพันธุ์วิเศษศิลป์นะพี่น้องเด้อไลฟ์สดเบิ่งฟรีเด้อมื้ออื่นเด้อพี่น้องเอ๋ยเข้ามาให้กำลังแรงใจน้ำกัน นะครับ นี่ละมองไลฟ์สดก็อยู่นี่ละพี่น้อง หน้าสำนักงานนี่แหละนะครับ เนี่ยมิกมาหอดแล้วได้มิกตัวบักใหญ่เลยบักงามเลยมิกนะครับ สุดยอดมิกอลังการงานสร้างขนาดเลย พี่น้องครับเบิ่งที่ละมิก โอ้นะ ตัวบักใหญ่เลยนะครับพี่น้อง โอ้นะ เฮ้ย มิกตัวละเป็นล้าน <laughs> เลยเลยเครื่องล้านอยู่ มิกตัวนี้ นะครับ ตัวบักใหญ่เลยเบิ่งเบิ่งแต่ฝาขวบมันพี่น้องใหญ่เลย นะครับ เกินครึ่งล้านมิกตัวนี้ อ่ะบรรยากาศในสำนักงานครึ้มฟ้าครึ้มฝนบ่มีปัญหาเพราะว่าเฮาอยู่ใต้หลังคา นะครับฝนฟ้าอากาศ เอาสำหรับคลิปนี้ นะครับพี่น้องก็สิขออนุญาตบาดคำ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี่สากลนะครับอยู่สำนักงานหนูพันธ์วิเศษศิลป์คือเก่าคือเดิมนะครับฝากพี่น้องพวงไปเด้อมืออื่นเด้อกำลังแรงใจแน่ นะครับ บ่มีมาไล่ออนไลน์น้ำเพิ่นกาดกำลังใจให้ก็ได้ก็ดีนะครับพี่น้อง นะเปิดตัวศิลปินทุกคนทุกตำแหน่ง ในค่ำคืนของวันพรุ่งนี้นะครับวันที่สามสิบตรงกับ
วันเสาร์
ตรงกับวันเสาร์พอดีนะครับพี่น้องครับโอเคเนาะนะครับเอาในจังไหนจังหวะกันมืออื่นขอบคุณหลายๆครับผม